ກໍຄືຂະເໝນບຸກລາວເນາະ คิดจะแบนสินค้าไทย แต่ก็ไม่พ้นสินค้าไทยอยู่ดีเนาะพี่น้อง บุกเข้าไปซื้อในประเทศลาวก็เป็นสินค้าไทยคือเก่าเนาะ ກໍຄືດຽວນີ້ສະຖານະການຂອງຄົນກຳປູເຈຍ ຫຼືວ່າປະເທດກຳປູເຈຍ ຄືແບບຂາດແຄນໜັກໜ່ວງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ວ່າຈະເປັນເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງ ຄືໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາກະນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທທຸກຄົນ ກໍຄືແບບມີຢູ່ມີກິນແດ່ທຸກຄົນ ແຕ່ຕອນນີ້ປະເທດໄທເຂົາປິດດ່ານແລ້ວທຸກຄົນ ຈຳເປັນຕ້ອງຂ້າມມາຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍບຸກປະເທດລາວ ກວາດຊື້ສິນຄ້າໃນລາວທຸກຄົນ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າແມ່ຄ້າຊາວຂາຍທາງຝັ່ງລາວນະ ຍິ້ມແປ້ນແນ່ນອນທຸກຄົນ ເພາະວ່າສິນຄ້າທີ່ເຂົາເຈົ້າຊື້ໄປກໍແບບເປັນຈຳນວນຫຼາຍທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ແມ່ຄ້າທາງຝັ່ງລາວມີລາຍໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ກໍຄືຈາກທີ່ແມ່ຄ້າຝັ່ງລາວຂາຍລາຄາປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າຂາຍໃຫ້ຄົນກຳປູເຈຍກໍຂາຍລາຄາພິເສດແດ່ທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຜົນກະທົບຈາກການທີ່ແບນສິນຄ້າໄທ ຫຼືວ່າປາກດີປາກເກັ່ງກັບຄົນໄທນະທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Chanel ເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະມາຣີແອັກຊັນຄລິບຂອງຄົນກຳປູເຈຍເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ບຸກເຂົ້າປະເທດລາວໄປຊື້ສິນຄ້າໃນລາວທຸກຄົນ. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ພໍປະເທດໄທເຂົາທຳຈິງທຸກຄົນ ເອົາຈິງເອົາຈັງເນາະ ປິດດ່ານ ทำให้คนกัมพูชาแบบเดือดร้อนมากๆ ทุกคน ถึงกับบุกเข้าประเทศลาวเพื่อไปซื้อสินค้าในลาวทุกคน ຄືເຫັນແລ້ວແບບ ໂອ້ໂຫ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ຄົນໃນປະເທດເຈົ້າເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນສົ່ງຜົນກະທົບໃຫ້ປະຊາຊົນຫຼາຍທຸກຄົນ ແລະກໍຖືວ່າເປັນໂອກາດດີຂອງແມ່ຄ້າຊາວຂາຍທາງຝັ່ງລາວເນາະທຸກຄົນ ທີ່ຈະໄດ້ຂາຍສິນຄ້າໄທໃຫ້ກັບຄົນກຳປູເຈຍໃນລາຄາທີ່ແບບແພງກວ່າເນາະທຸກຄົນ ກໍຖືວ່າເປັນໂອກາດດີຂອງແມ່ຄ້າເນາະ. ແລະມື້ນີ້ນ້ອງລັດກໍຈະພາພີ່ໆມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ ການພູດຄຸຍຂອງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຝັ່ງໄທເນາະວ່າ ຍ້ອນຫຍັງຄົນກຳປູເຈຍເຖິງຂາດແຄນໜັກໜ່ວງເນາະ ว่าประเทศไทยเขางดส่งสินค้าอะไรบ้างทุกคน ຄືຫຼັກໆເລີຍເທົ່າທີ່ນ້ອງລັດຮູ້ກໍຄືແບບສິນຄ້າຫຼາຍໆຢ່າງ ຄືເຂົາແບບງົດສົ່ງໃຫ້ກັບປະເທດກຳປູເຈຍເລີຍນະທຸກຄົນ ກໍເຮັດໃຫ້ຄົນກຳປູເຈຍຂາດແຄນຢ່າງໜັກດ້ານເຄື່ອງໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນເນາະທຸກຄົນ. ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ນ້ອງລັດຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຊ່ອງເດີ ທີ່ນຳຄລິບມາຣີແອັກຊັນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ.
ของกัมพูชา และก็ประชาชนคนทั่วไปของกัมพูชาเนี่ย เขาได้เริ่มเดินทางเข้าไปซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะ ที่เมืองจำปาสักของประเทศลาว การเดินทางข้ามไปซื้อของครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่การค้าขายเล็กๆ น้อยๆ ทั่วไปนะ มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที เหตุผลสำคัญเลยก็คือ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ตัดสินใจปิดด่านชายแดนไปก่อนหน้านี้ พอไทยเราปิดด่านปุ๊บ การค้าขายหรือการเคลื่อนย้ายสินค้าที่เคยมีระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็หยุดชะงักลงโดยปริยายนะ ทำให้ชาวกัมพูชาเขาต้องหาช่องทางอื่น ในการหาเสบียงและสิ่งของจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าไม่มีสินค้าเหล่านี้เนี่ย การดำรงชีวิตประจำวันมันก็ยากลำบากมากนะ
แสดงว่าพอไทยปิดด่านเนี่ย ชาวเขมรเขาก็เลยต้องหันไปพึ่งพาทางฝั่งลาวในการหาของกินของใช้แทนสินะ แล้วสินค้าที่เขาไปกว้านซื้อนี่มันเป็นพวกอะไรบ้าง มีอะไรเป็นพิเศษไหม
ใช่เลยครับ สินค้าส่วนใหญ่ที่พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรข้ามฝั่งไปกว้านซื้อเนี่ย ก็คือพวกเสบียงอาหาร ข้าวสาร แล้วก็อาหารแห้งจำนวนมหาศาลเลยนะ เขาไม่ได้ซื้อแค่เล็กน้อยนะ แต่เขาไปกว้านซื้อกันแบบยกแผง ยกโกดังเลยทีเดียว ซึ่งที่น่าสนใจและเป็นจุดที่ต้องสังเกตก็คือ สินค้าเหล่านี้บางส่วนเนี่ย ลาวเขาก็มีการนำเข้ามาจากประเทศไทยเรานี่แหละ เพราะต้องยอมรับว่าประเทศลาวเองก็มีความใกล้ชิดทางเศรษฐกิจกับประเทศไทยอยู่แล้ว และมีการใช้สินค้าจากประเทศไทยเป็นจำนวนมากในชีวิตประจำวันของพวกเขา ทำให้ตอนนี้พอทางเขมรขาดแคลนสินค้าจากไทย เขาก็เลยต้องหันไปพึ่งสินค้าที่ลาวมี ซึ่งหลายๆ อย่างมันก็เป็นสินค้าที่เราผลิตและส่งออกไปให้ลาวอยู่แล้วนี่แหละ จุดที่เขมรข้ามไปซื้อของก็คือบริเวณพื้นที่การค้าชายแดนระหว่างลาวกับเขมรนะ โดยเฉพาะที่ด่านหนองนกเขียน และด่านตระบีงเกรียน ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนระหว่างวันจากฝั่งลาว เมืองจำปาสัก ก็ฝั่งกัมพูชาสตึงแตร เขาถึงขั้นใช้คำว่าไปกว้านซื้อกันซะเกลี้ยงเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ทางฝั่งเขมรเองก็น่าจะมีความลำบากเรื่องการหาซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นพอสมควรเลยทีเดียว และความต้องการของพวกเขานั้นสูงมาก จนต้องข้ามฝั่งไปหาซื้อถึงประเทศเพื่อนบ้าน
ฟังดูแล้วเหมือนสถานการณ์ฝั่งเขมรตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เลยจริงๆ และทางฝั่งลาวเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่าว่าเขมรกำลังมากว้านซื้อของแบบนี้ไป จะมีผลกระทบอะไรกับลาวไหม
นี่แหละที่เป็นจุดสำคัญที่เราต้องมองนะ เพราะข้อมูลที่ได้มาคือ ตอนนี้ทางฝั่งลาวเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าชาวเขมรกำลังมากว้านซื้อสินค้าไปในปริมาณมหาศาลขนาดนี้ เหตุผลก็คือทางฝั่งกัมพูชาเองเขากำลังตกที่นั่งลำบากมากๆ พวกเขากลัวที่จะขาดแคลนสินค้าอย่างหนัก หรือที่เขาใช้คำว่าโอตุ๋ยเนี่ยแหละ ก็คือกลัวว่าสินค้าจะหมดจากตลาด จะไม่มีใช้ไม่มีกิน ทำให้พวกเขายอมที่จะไปกว้านซื้อมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้เนี่ย ถ้าหากพ่อค้าแม่ค้าลาวเขารู้เรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็มันก็อาจจะเกิดผลกระทบตามมาได้หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือ พ่อค้าแม่ค้าลาวเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มราคาของสินค้าที่เขาขายให้กับชาวเขมรได้ทันที เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังเดือดร้อนและมีความต้องการสูง และผลที่ตามมาอีกอย่างที่สำคัญก็คือ ราคาของสินค้าที่ลาวเขานำเข้ามาจากประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีราคาสูงขึ้นไปด้วยโดยปริยายนะ เพราะเมื่อสินค้าถูกซื้อไปจำนวนมาก สินค้าในตลาดลาวก็จะลดน้อยลง หรือมีการปั่นราคาจากความต้องการที่สูงขึ้น ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ คนที่จะได้ประโยชน์เต็มๆ เลยก็คือพ่อค้าแม่ค้าลาวเองนั่นแหละ พวกเขาก็อาจจะมองเห็นโอกาสในการทำกำไรได้อย่างงามเลยทีเดียว และอีกมุมนะ คนลาวบางส่วนเขาก็มาซื้อสินค้าจากฝั่งไทยเราไปตุนไว้ เพื่อเอาไปขายต่อให้กับชาวเขมรในราคาที่สูงขึ้นได้อีกทอดหนึ่งก็ได้นะ นี่เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยล่ะนะ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่า ชาวลาวอาจจะตกเป็นช่องทางให้เขมรได้ของไปแพงๆ แล้วก็ตัวเองก็อาจจะเสียเปรียบในระยะยาวได้ด้วยสินะ ฟังดูแล้วเหมือนต้องเตือนกันเลย
ถูกต้องเลยครับ เลยมีคำแนะนำและคำเตือนที่ส่งไปถึงชาวลาวอย่างชัดเจนเลยนะว่า อย่าเสียรู้ให้ฝั่งเขมร หรือที่เขาใช้คำว่า อย่าเสียค่าโง่ให้ฝั่งเขมรนะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเวลาชาวเขมรเขามาซื้อสินค้าไปจากเราในราคาปกติเนี่ย เขาก็เอาสินค้าเหล่านั้นกลับไปขายในฝั่งเขมรในราคาที่แพงขึ้นหลายเท่าตัวด้วยกันเองอยู่ดี ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านอย่างลาวเลยนะ เพราะไทยกับลาวเราก็ค้าขายกันในราคาปกติ เป็นมิตรกันมาโดยตลอด แต่ทางลาวเนี่ยเขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อย่าไปเสียรู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรในเรื่องนี้นะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะ มีการฝากย้ำเตือนถึงชาวลาวเลยว่า อย่าลืมกับสิ่งที่เขมรเคยทำกับเราไว้ด้วย ตรงนี้มันมีประเด็นสำคัญและเป็นความเจ็บปวดในอดีตเลยนะ เพราะในอดีตเนี่ย ลาวเคยต้องเสียแผ่นดินของตัวเองไปให้กับเขมรถึง 550 ตารางกิโลเมตรเลยนะ เมื่อปี พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวขึ้นมาเช่นกัน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ การเสียพื้นที่ขนาดนี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่หลวงมากสำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง เลยมีการพูดถึงว่า นี่เป็นเวลาที่ลาวจะต้องเอาคืนเขมรแล้ว และการทำแบบนี้มันก็จะเป็นการบีบเขมรได้อีกทางหนึ่งด้วยในสถานการณ์ตอนนี้ แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเขมรก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าปัญหาเรื่องการค้าขาย การขาดแคลนสินค้าของเขมรเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวนะ มันยังเชื่อมโยงกับเรื่องความรู้สึกเก่าๆ เรื่องประวัติศาสตร์ที่เคยบาดหมางกันระหว่างลาวกับเขมรด้วยสินะ มันดูซับซ้อนจริงๆ มีอะไรเป็นข้อมูลยืนยันเรื่องการขาดแคลนของเขมรอีกบ้าง
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືຂະເໝນບຸກລາວເນາະ คิดจะแบนสินค้าไทย แต่ก็ไม่พ้นสินค้าไทยอยู่ดีเนาะพี่น้อง บุกเข้าไปซื้อในประเทศลาวก็เป็นสินค้าไทยคือเก่าเนาะ ກໍຄືດຽວນີ້ສະຖານະການຂອງຄົນກຳປູເຈຍ ຫຼືວ່າປະເທດກຳປູເຈຍ ຄືແບບຂາດແຄນໜັກໜ່ວງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ວ່າຈະເປັນເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງ ຄືໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາກະ ນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທທຸກຄົນ ກໍຄືແບບມີຢູ່ມີກິນແດ່ທຸກຄົນ. ແຕ່ຕອນນີ້ປະເທດໄທເຂົາປິດດ່ານແລ້ວທຸກຄົນ ຈຳເປັນຕ້ອງຂ້າມມາຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍບຸກປະເທດລາວ ກວາດຊື້ສິນຄ້າໃນລາວທຸກຄົນ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າແມ່ຄ້າຊາວຂາຍທາງຝັ່ງລາວນະຍິ້ມແປ້ນແນ່ນອນທຸກຄົນ ເພາະວ່າສິນຄ້າທີ່ເຂົາເຈົ້າຊື້ໄປກໍແບບເປັນຈຳນວນຫຼາຍທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ແມ່ຄ້າທາງຝັ່ງລາວມີລາຍໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ກໍຄືຈາກທີ່ແມ່ຄ້າຝັ່ງລາວຂາຍລາຄາປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າຂາຍໃຫ້ຄົນກຳປູເຈຍກໍຂາຍລາຄາພິເສດແດ່ທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຜົນກະທົບຈາກການທີ່ແບນສິນຄ້າໄທ ຫຼືວ່າປາກດີປາກເກັ່ງກັບຄົນໄທນະທຸກຄົນ. ພໍເຂົາປິດດ່ານນີ້ກໍປານວ່າຈົນຕອກແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຍັງແບບສົງສານເນາະ ສົງສານປະຊາຊົນກຳປູເຈຍເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຂາດແຄນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຄື່ອງປຸງອາຫານຕ່າງໆທຸກຄົນ ເພາະປະເທດໄທເຂົາບໍ່ສົ່ງໃຫ້ກໍບໍ່ມີທຸກຄົນ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຢ່າງທຸກຄົນທີ່ຈະສົ່ງຜົນກະທົບເນາະຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຍັງແບບ ໂອ້ໂຫ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ໄດ້ຮັບຈາກ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຄົນຂະເໝນເຮັດເນາະ ກໍຖືວ່າມັນສົ່ງຜົນກະທົບໃຫ້ໂຕເຂົາເອງເນາະ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດກໍພາພີ່ໆ FC ມາດູມາຊົມເນາະ ຄລິບຂອງຄົນຂະເໝນຂ້າມບຸກປ່ວນລາວ ຫຼືວ່າຂ້າມໄປຊື້ສິນຄ້າໃນລາວເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອງນ້ອງລັດເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ບາຍບາຍ.